เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรกันแน่ที่แยกคนสำเร็จออกจากคนส่วนใหญ่ มาหาคำตอบกันครับ ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีคนมากถึง 95%เลยนะครับ ที่ไปไม่ถึงเป้าหมาย คำถามก็คือ ถ้าโอกาสมันดีจริง ทำไมมีแค่ 5%ล่ะที่ทำสำเร็จ เรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าใครฉลาดกว่าใครนะ แต่เป็นเรื่องของวิธีคิดที่ต่างกันลิบลับเลย คนกลุ่ม 5%เข้าใจดีครับว่าความสำเร็จมันทิ้งร่องรอยไว้เสมอ พวกเขาแค่ตามรอยนั้น คือเขาไม่เสียเวลาไปคิดอะไรใหม่เลย แค่เดินตามทางที่มัน work อยู่แล้ว แค่นั้นเอง ซึ่งระบบที่ว่าเนี่ยก็เหมือนเป็นเข็มทิศคอยชี้ทาง และเป็นกระจกสะท้อนตัวเราไปด้วย เห็นความต่างของคำถามไหมครับ คนหนึ่งมองแค่รายเดือน แต่อีกคนมองการเปลี่ยนชีวิตในระยะยาว นี่แหละครับ คือแผนสร้างชีวิตของเขา ไม่ใช่แผนหาเงินสั้นๆ แต่อิสรภาพในระยะยาว พอพูดถึงคำว่าผ่อนแรงหรือ leverage หลายคนจะคิดลบไปก่อนเลยว่าคือการเอาเปรียบ แต่จริงๆ แล้วมันคือการใช้ระบบทีม และเครื่องมือมาช่วยทวีคูณความพยายามของเราต่างหาก แล้วยุคนี้มันไปไกลกว่านั้นครับ เครือข่ายที่เราสร้างกำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์จริง ๆ มันเลยกลายเป็นสมการง่ายๆ แบบนี้ครับ ตัวเราบวกทีม บวกระบบ แล้วก็บวกเครื่องมือ หน้าที่ของเราง่ายมากครับ คือแค่เรียนรู้ระบบ ใช้ระบบ แล้วก็ส่งต่อระบบให้เป็น ส่วนทีมเราไม่ได้หาคนเก่งครับ แต่หาคนที่พร้อมจะทำตามระบบไปด้วยกัน ระบบอย่าง GST95 ก็เหมือนเบรกครับ คอยดึงเราไว้ไม่ให้เผลอขับออกนอกเส้นทางของคน 5%และ OxcashNFTPro ก็คือเครื่องมือที่เปลี่ยนการทำงานร่วมกันของทีม ให้เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล สรุปแล้ว mindset ของคน 5%ก็คือ ถ่อมตัวที่จะเรียนรู้และเชื่อมั่นในระบบครับ สิ่งที่เขาทำคือ หยุดเถียงระบบ หยุดเดาสุ่ม แล้วก็เลิกคิดอะไรสั้นๆ ไปเลย เพราะการเดินช้าๆ แต่ถูกทางมันดีกว่าวิ่งเร็วแล้วหลงทางเยอะเลยครับ คำถามสุดท้ายที่ต้องกลับไปคิดก็คือ แผนที่วางไว้สร้างจากตัวเราเอง หรือสร้างบนระบบที่พิสูจน์แล้ว